เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดหญ้า อันนี้หน้าบ้านนะครับ อันนี้หน้าบ้าน หญ้ารกนิดนึงนะครับ ต้นไม้ต้นกระถินก็เยอะนะครับเนี่ยต้นกระถิน อันนี้เป็นเศษ เศษไม้ไอเศษกองเดิม ที่งวดก่อนตัดไว้นะครับนี่ นี่นะครับ สภาพรอบๆ อันนี้ก็เศษ เศษกองไม้เดิมนะครับนี่ ตรงนี้หญ้าคาเยอะมากเลยพี่ ตัดออกแล้วก็น่าอยู่นะครับ สะอาดสะอ้าน โครงการจะทำอะไรต่อก็โอเคเลยครับทีนี้ หญ้ารกๆแบบนี้นี่ ตัดไปแล้วมันจะคุม คุมผิวดินไว้นะครับ ไม่ให้โดนแสงนะครับ ก็อาจจะเกิดช้านิดนึงนะครับ แต่อีกหน่อยก็จะเข้าหน้าแล้งนะครับ มันก็อาจจะแห้งตายไปเลยนะครับ นี่ข้างหลังนะครับ เนี่ยครับตอกระถินอย่างใหญ่นะครับ เมื่อเช้าเจอ พี่ข้างบ้านนะครับแกมาคุยด้วยอยู่ อันนี้บ่อปลาเก่าหรือบ่อกบก็ไม่รู้นะครับ ก็แต่งกิ่งลำไยให้ด้วยนะครับพี่ นี่ก็ข้างหลังนะครับ ตรงนี้หญ้าหนามากนะครับนี่ หนาจนตัดโอ้โห นะครับดูกอมันเนี่ยกอหญ้านะครับนี่ แล้วก็เศษไม้ก็เยอะนะครับ กระถิน ปอฮือ ก็เยอะนะครับ เนี่ย เสียดายต้นละมุดนะครับ ตรงบ่อนี้น่าจะเป็นต้นละมุดนะครับเนี่ย เนี่ยที่เห็นเป็นตอนี้น่าจะตอละมุด <laughs> ตัดออก มันหงำบ้านหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ยครับมีเศษไม้เดิมอันนี้น่าจะเป็นต้นละมุดนะครับเนี่ย นี่ก็พวกกิ่งละมุดตัด ตัดต่ำสุดได้แค่นี้นะครับ ตรงนี้ก็ตัดยากนิดนึงนะครับอยู่ตรงนี้ เศษไม้เยอะ ต้นกระถินก็เยอะนะครับนี่ตอกระถิน นี่ก็ตอกระถินนะครับ ต้องตัดเรื่อยๆพี่มันถึงจะเตียน มีอุบัติเหตุนิดนึงนะครับตัด ไอ้โดอ่าดึง ดึงไอ้เครือไม้นะครับมันดึงมันดึงท่อหักนะครับ เดี๋ยวถ้าจะมาอยู่หรือยังไงเดี๋ยวผมมาต่อให้นะครับ นี่นะครับตรงนี้ ป่าเล็บแมวนะครับ ตรงนี้ป่าเล็บแมว ดูกิ่งเล็บแมวนะครับ มีตอตอเล็บแมวเยอะมากนะครับ แถวนี้ อันนี้ผมตัดแล้วก็สับ สับละเอียดให้กลายเป็นปุ๋ยเลยนะครับ นี่นะครับ ไอ้ต้นเล็บแมวมันขึ้นไปบนหลังคานู่นเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปูน ไอ้แต่งกิ่งปอฮือใหญ่ต้นนี้ให้ด้วยนะครับ ยังไม่ตัด เผื่อเอาไว้เป็นร่มเงาก่อนครับ โอเคนะครับ สภาพ ดูดีกว่าเดิม <laughs> นี่ก็เอาเปมาผูก นอนไปด้วยพักเหนื่อยไปด้วยนะครับ ตัดรวดเดียวไม่ไหว โอเคครับ ขอบคุณครับ